ไอคอนคราฟต์สนับสนุนแบรนด์เคสิยาดีไซเนอร์ไทยที่อายุน้อยที่สุด ร่วมโชว์ในนิวยอร์กแฟชั่นวีคจัดนิทรรศการโชว์ผลงานครั้งแรกที่สยามดิสคัฟเวอรี่ซึ่งได้รับความสนใจจากลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศรวมทั้งสื่อมวลชน ติดตามทำข่าวอย่างใกล้ชิด
ต้องพูดในภาพรวมก่อนว่าสยามพิวัตรนะคะตลอดระยะเวลาเราก็ให้การสนับสนุนไทยดีไซเนอร์นักออกแบบไทยนะคะต้องบอกว่าเจอน้องเคซียาเนี่ยแล้วก็เห็นว่างานเขาเนี่ยทำงานศิลปะได้ขนาดนี้เลยเหรอแถมยังเอางานศิลปะเนี่ย ประยุกต์ออกมาเป็นสินค้าไลฟ์สไตล์สินค้าของฝากด้วยนะคะก็เลย ชวนน้องเนี่ยมา อยู่ที่ไอคอนคราฟต์จนน้องเนี่ยแจ้งว่า ได้จะไปเดินแฟชั่นโชว์ที่ นิวยอร์กแฟชั่นวีคนะเราก็เลยคิดว่าเอาล่ะ เราจะเอาน้องกลับมาก็เลยเป็นที่มาของนิทรรศการแล้วก็ pop-up ในวันนี้ค่ะวันนี้เป็นวันแรกนะคะแล้วก็จะเปิดรับ pre-order โปรโมชั่นเนี่ยเรามีในในร้านค้าเรามีโปรโมชั่นอยู่แล้วแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์การค้าอยู่แล้วด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น ช็อปผ่านวันสยามซูเปอร์แอปนะคะหรือว่าท่านใดที่มีเป็น เป็น member ของ WizCard นะคะเราก็มีสิทธิพิเศษให้อยู่นะคะแต่ว่าถ้าใครยังไม่เป็นก็สามารถดาวน์โหลดวันสยามซูเปอร์แอปแล้วก็สมัคร WizCard ได้ตรงนั้นอยากให้มาชมฝีมือแล้วก็ เป็นกำลังใจให้น้องๆกันค่ะขอบคุณค่ะ
เอ่อแนวคิดวินนี่ก็คือเอ่อ วินนี่จะใช้ลายน้ำแข็งใสค่ะ เพราะว่าวินนี่รู้สึกว่ามันสวยค่ะ แล้วพอใส่ออกมาแล้วมันดูดีค่ะ
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้น อยากจะให้คนที่ดูแล้วรู้สึกว่า ธรรมชาติมันสวยแล้วก็ อยากให้เขา มีความสุขครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบแฟชั่นและอยากสนับสนุนผลงานของ young designer รุ่นใหม่ สามารถชมผลงานและสินค้าแบรนด์เคสิยาที่ไอคอนคราฟต์ชั้น สาม สยามดิสคัฟเวอรี่